สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกทุกคนนะคะ โอ้โห คนเยอะ ใจดีมากๆ ก่อนอื่นนะคะ เมื่อกี้ที่เดินเข้ามาต้องขอโทษพี่น้องประชาชนด้วยที่อาจจะไม่ได้คล่องตัวเท่าเดิมนะคะ ตอนนี้เริ่มท้องแก่แล้วค่ะ แล้วก็ตรงข้างหน้านะ ถึงจะไม่ได้ใกล้ชิดมาก แต่ว่าส่งไปนะส่งใจ ส่งใจถึงข้างหลังเลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่มากันในวันนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากขอบคุณพี่น้องประชาชนแล้วต้องขอบคุณทีมที่พรรคเพื่อไทยด้วยนะคะว่าทุกคนใจดีกับอิงมากค่ะ แล้วก็ช่วยกันรับดอกไม้ช่วยกันอะไรก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ยังสามารถมาได้อยู่ค่ะ แล้วก็สามารถมาคุยกับพี่น้องได้ด้วยตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะ ตัวดิฉันและพรรคเพื่อไทยค่ะ พร้อมที่จะมาบอกกับพี่น้องค่ะ ว่าทำไมเราอยากให้เลือกพรรคเพื่อไทยทำไมต้องเลือกสสที่มาจากพรรคเพื่อไทยทำไมถึงแบ่งใจไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราแบ่งใจไปพรรคเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ค่ะพี่น้อง และพรรคเพื่อไทยก็จะไม่สามารถผลักดันนโยบายดีๆ สู่มือพี่น้องประชาชนเหมือนที่เคยทำมาได้ค่ะพี่น้อง มาในวันนี้ขอแรงพี่น้องชาวพิษณุโลก เลือกเราทั้งคนทั้งพรรคได้ไหมคะ ปัญหาของพี่น้องมีมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องน้ำตอนที่นายกปูเป็นนายก เราเคยทำไว้แล้วค่ะพี่น้องเราเคยมีโครงการไว้แล้ว แต่เราถูกปฏิวัติเสียก่อน โครงการต่างๆก็เลยไม่เกิดขึ้น เรากะจะมาทำค่ะ เราจะมาทวนความจำกันหน่อยนะคะ พี่น้องเพราะเราจะใช้สิ่งนี้กลับมาพัฒนาพิษณุโลกอีกครั้งค่ะ อย่างแรกเลย เอาละขอบคุณค่ะ อย่างแรกเลยที่เราจะทำเราจะขยายคลองค่ะ ให้ใหญ่ขึ้นเพื่อแม่น้ำยมกับแม่น้ำน่านจะได้มีทางน้ำออกไปให้ครบ เราจะได้ไม่ต้องมีน้ำกักขัง น้ำจะได้ไม่ท่วมที่นี่ค่ะ อย่างที่สองเราจะทำแก้มลิงขนาดใหญ่เพื่อที่จะรองรับน้ำหลาก อย่างที่สาม เราจะปรับปรุงอ่างน้ำในแต่ละชุมชนให้ดีขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำไว้ให้พี่น้องจะได้มีไว้ใช้ยามน้ำแล้งน้ำแล้งน้ำแห้งค่ะพี่น้องคะอันนี้คือสิ่งเดิมที่ตั้งแต่สมัยเพื่อไทยตอนรัฐบาลนายกปูได้ริเริ่มเอาไว้นะคะแต่เราจะทำต่อเราจะทำเรื่องการยกถนนเพื่อให้พี่น้องมีที่สัญจรไปมาได้เราจะเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพื่อให้พี่น้องไม่ต้องเจอปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งอีกต่อไปค่ะ ไหนใครเป็นเกษตรกรยกมือให้ดูหน่อย พี่น้องเกษตรกรต้องถูกรัฐบาลดูแลค่ะ เราจะใช้ สามดี เข้ามาช่วยพี่น้องดินดีน้ำดีพี่น้องต้องลดต้นทุนการผลิตลงค่ะ อย่างที่สอง เราจะให้เมล็ดพันธุ์ที่ดีกับพี่น้องรัฐบาลต้องช่วยค่ะไม่ใช่พี่น้องเอาอะไรมาปลูกก็ไม่รู้เสียเวลาเสียแรงไปโดยใช่เหตุถ้าเรามีเมล็ดพันธุ์ที่ดีก็จะลดขั้นตอนความยุ่งยากเหล่านี้ลงได้อย่างที่สามเพื่อไทยเก่งที่สุดแล้วค่ะทำให้สินค้าราคาเกษตรดียกแผงค่ะ พี่น้องจะต้องมีตังในกระเป๋าเพิ่มนอกจากนั้นเราจะพักหนี้เกษตรกรสามปีทั้งต้นทั้งดอกค่ะ และภายในสี่ปีพี่น้องจะมีเงินเพิ่มขึ้นสามเท่าค่ะ พี่น้องชาวพิษณุโลกต้องรวยกันหมดค่ะ พี่น้องคะปัญหาก็ยังมีอีกมากมายค่ะ เราจะทำสนามบินของพิษณุโลกให้เป็นสนามบินนานาชาติจะได้มีไฟล์มาถึงเราเยอะๆและเราก็จะได้มีการจ้างงานลูกหลานที่กำลังกำลังเรียนอยู่จะเรียนจบก็จะได้มีอาชีพทางเลือกเพิ่มขึ้นไม่ใช่แค่เกษตรกรเขาอยากจะเป็นอะไรที่เขาอยากเป็นเราก็จะเพิ่มโอกาสตรงนั้นให้เขาค่ะ มากไปกว่านั้นค่ะพี่น้องเรื่องการคมนาคม รถไฟความเร็วสูงต้องผ่านพิษณุโลกค่ะ และโครงข่ายที่เคยเรียกว่าพิษณุโลกสี่แยกอินโดจีนก็ต้องทำให้สำเร็จค่ะ พี่น้องคะ ค่าแรงที่ผ่านมาแปดปี รัฐบาลสืบทอดอำนาจ ที่ถูกแต่งตั้งโดยสว แปดปีทำค่าแรงขึ้นห้าสิบบาทค่ะ จากสามร้อยเป็นสามร้อยห้าสิบ พี่น้องคะ พรรคเพื่อไทยมาภายในสี่ปีค่าแรงเป็นหกร้อยบาทแน่นอนค่ะ อีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะยุบสภาแล้วค่ะ อยากให้พี่น้องกำหนดอนาคตของตัวเองกำหนดชีวิตของตัวเอง จะเลือกรัฐบาลแบบไหนมาดูแลชีวิตพี่น้อง จะเลือกรัฐบาลแบบไหนที่สามารถผลักดันนโยบายทุกนโยบายให้สำเร็จได้เพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ เข้าคูหากาเพื่อไทยทั้งสองบัตร ทั้งคนทั้งพรรคให้แลนสไลด์ไปเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ ดิฉันขออนุญาตแนะนำด้วยตัวเองนั่นก็คือประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย และเป็นหนึ่งในทีมที่ปรึกษาในด้านเศรษฐกิจที่จะเป็นคนขับเคลื่อนผลักดันให้เศรษฐกิจของประเทศไทยดีขึ้นทั้งประเทศอย่างรวดเร็ว ขอเชิญพบกับคุณเศรษฐาทวีสินค่ะ